เสียงอ่านหนังสือ HEALTHITUDE บทที่ แปด วิตามินดีกับการป้องกันมะเร็ง โรคมะเร็งนับเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมาพบว่าคนไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งทุกชนิดรวมกันปีละเกือบ เจ็ดหมื่น คน จากสถิติค่ะ อัตราผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งทุกชนิดยังคงพุ่งทะยานและทิ้งห่างจากโรคอื่นๆในอัตราที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกปี ทั้งนี้โรคมะเร็งนั้นจัดอยู่ในกลุ่มของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่มีความรุนแรงที่สุด สิ่งที่หมออยากเน้นย้ำกับทุกคนเกี่ยวกับสาเหตุของโรคมะเร็งก็คือ จริงๆแล้วโรคมะเร็งนั้นมีสาเหตุมาจากพันธุกรรมน้อยมาก พบเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย ที่เหลืออีกมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสาเหตุมาจากปัจจัยภายนอกที่ไม่ใช่พันธุกรรม สาเหตุหลักของโรคมะเร็งซึ่งพวกเราทุกคนส่วนใหญ่ทราบกันดีอยู่แล้วได้แก่ พฤติกรรมการกินอาหารประเภทเนื้อสัตว์ และอาหารปิ้งย่างเป็นหลัก การไม่ทานผักผลไม้ การสูบบุหรี่ การดื่มสุรา โรคอ้วน การติดเชื้อเรื้อรัง ความบกพร่องของระบบภูมิคุ้มกัน รวมถึงภาวะความเครียดเรื้อรังอีกด้วย มีงานวิจัยทางระบาดวิทยาศึกษาย้อนกลับไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ พบว่าคนที่อาศัยอยู่ในประเทศที่ตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร มีอัตราการเกิดโรคมะเร็งน้อยกว่าประเทศที่ห่างจากเส้นศูนย์สูตร จึงมีการตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่า ระยะเวลาการสัมผัสแสงแดดโดยเฉลี่ยที่น้อยกว่า น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็ง เมื่อผิวหนังของเราได้สัมผัสกับรังสีอัลตราไวโอเลตจากแสงแดด จึงจะเกิดการสังเคราะห์วิตามินขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งที่มาหลักของการผลิตวิตามินดีในร่างกาย โดยได้มีการศึกษาถึงความสัมพันธ์ของระดับวิตามินดีในเลือดกับอัตราการเกิดมะเร็งและพบว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างมีนัยสำคัญจริง โดยกลุ่มคนที่มีระดับวิตามินดีต่ำจะมีโอกาสเป็นมะเร็งมากกว่ากลุ่มที่มีระดับวิตามินดีสูง จึงสรุปได้ว่าภาวะการขาดวิตามินดีเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งมากกว่า ยี่สิบ ชนิด ในขณะเดียวกัน การได้รับวิตามินดีเสริมสามารถลดอัตราการเกิดมะเร็งและอัตราการตายจากมะเร็งลำไส้ มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งรังไข่ได้อีกด้วย ในปี สองพัน งานวิจัยในประเทศฟินแลนด์ทำการศึกษาในกลุ่มผู้ชายวัยกลางคนจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน ซึ่งผ่านการตรวจแล้วว่าไม่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก จากนั้นทำการเก็บข้อมูลต่อเนื่องไปเป็นเวลา สิบสาม ปี พบว่าคนที่มีระดับวิตามินดีต่ำกว่าค่าเฉลี่ย มีอัตราการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก มากกว่าคนที่มีระดับวิตามินดีสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีการรวบรวมงานวิจัยขนาดใหญ่จำนวน แปด งานวิจัย ซึ่งทำการศึกษาในคนเอเชียสรุปว่าระดับวิตามินดีต่ำเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ใหญ่ โดยพบว่าคนที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีระดับวิตามินดีต่ำ และในทางกลับกัน คนในกลุ่มที่มีระดับวิตามินดีสูงก็จะสามารถลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ใหญ่ลงได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงที่มีวิตามินดีต่ำมีความเสี่ยงมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้นถึง ห้า เท่า คนไข้มะเร็งเต้านมที่มีวิตามินดีต่ำพบว่ามะเร็งกระจายตัวได้เร็วกว่า และมีอัตราการเสียชีวิตมากกว่า นอกจากนี้ยังพบอีกว่าการเสริมวิตามินดียังช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย และยิ่งเสริมวิตามินดีเร็วภายใน หก เดือนหลังงานวิจัย ก็จะยิ่งลดอัตราการเสียชีวิตได้มากขึ้นไปอีกถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนถือเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงต่อโรคเรื้อรังทั้งหลาย อาทิเช่น โรคกระดูกพรุน โรคมะเร็ง ดังนั้นคำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ ผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดี ระดับวิตามินดีปกติล่ะ ควรรับประทานวิตามินดีเสริมหรือไม่ ปี สองพันเจ็ด คุณจอห์นเลเพ่ได้ตีพิมพ์ผลงานวิจัยเชิงป้องกัน ซึ่งมีการเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่มีสุขภาพดี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คนเป็นระยะเวลา สี่ ปี โดยการให้วิตามินดีและแคลเซียมเสริม เขาพบว่ากลุ่มที่ได้รับวิตามินดีมีอัตราการเป็นมะเร็งทุกชนิดต่ำกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับการเสริมด้วยวิตามินดีถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ ปีต่อมา เลเพ่ได้ตีพิมพ์ผลงานวิจัยขนาดใหญ่กว่าเดิมอีกครั้ง คราวนี้กลุ่มตัวอย่าง สองพันสามร้อยสาม คน จึงนับเป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญของวิตามินดี ซึ่งงานวิจัยในครั้งนี้นั้นได้รับการสนับสนุนจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐอเมริกา โดยทำการสุ่มเพื่อแบ่งผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนสุขภาพดี ที่มีระดับวิตามินดีปกติ ออกเป็นกลุ่มที่ได้รับเสริม และกลุ่มที่ไม่เสริมวิตามินดีและแคลเซียม จากนั้นติดตามอัตราการเป็นมะเร็งของทั้งสองกลุ่มเป็นระยะเวลา สี่ ปี พบว่ากลุ่มที่ได้รับการเสริมวิตามินมีอัตราการเป็นมะเร็งต่ำกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับการเสริมวิตามินถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ วิตามินดีนั้นมีความสามารถช่วยในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งระดับเซลล์ในหลากหลายกลไก เช่นควบคุมวงจรชีวิตของเซลล์ โดยมีส่วนช่วยในกระบวนการควบคุมการแบ่งตัวของเซลล์ ต้านการอักเสบ ต้านการสร้างหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงก้อนมะเร็ง ต้านการเจริญเติบโตและการกระจายตัวของเซลล์มะเร็ง มากไปกว่านั้น วิตามินดียังมีหน้าที่ควบคุมการแสดงออกของยีนหลายตำแหน่งที่มีความเกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งและการเกิดโรคภูมิคุ้มกันที่ทำงานผิดปกติ ลักษณะของเซลล์มะเร็งสามารถเติบโตได้อย่างอิสระ ลุกลามอย่างรวดเร็ว เจริญเติบโตต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด และยังทำลายเซลล์ปกติ พัฒนาตัวเองให้กลายเป็นเนื้อร้าย ทำลายเนื้อเยื่อและระบบต่างๆ ในขณะที่ผลจากวิตามินดีก็คือ ยับยั้งการเพิ่มจำนวนเซลล์มะเร็ง ช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์ที่ปกติ ทำให้เซลล์ผิดปกติตายไปตามธรรมชาติที่ควรจะเป็น ลดการแพร่กระจายมะเร็งไปสู่อวัยวะหรือระบบอื่น และช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีผลงานวิจัยเชิงป้องกันขนาดใหญ่อีกหลายงานวิจัย ที่ยังได้ข้อสรุปตรงกันข้ามว่า การเสริมวิตามินดีไม่ได้ประโยชน์กับการป้องกันมะเร็ง เช่น ใน Vital Study ที่ทดลองแบ่งกลุ่มคนสูงอายุอเมริกันจำนวน สองหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นผู้ชายอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี และผู้หญิงอายุมากกว่า ห้าสิบห้า ปี ที่ไม่เป็นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง โดยให้ทานวิตามินดีเสริม สองพัน ยูนิตต่อวัน และติดตามไปเป็นเวลา ห้า ปี สรุปเบื้องต้นว่าอัตราการเกิดมะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งลำไส้ใหญ่ไม่มีความแตกต่างกัน แต่ในบทวิเคราะห์แยกกลุ่มกลับพบว่าในกลุ่มคนที่ไม่อ้วน หรือมีค่า บี เอ็ม ไอ ค่ะน้อยกว่า ยี่สิบห้า และกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานที่ไม่อ้วนมาก ค่า บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สามสิบ การเสริมวิตามินดีสามารถลดอัตราการเกิดมะเร็งได้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ซึ่งข้อสังเกตจากงานวิจัยนี้ก็คือ เราก็อาจจะสรุปไม่ได้เช่นกันว่าการเสริมวิตามินดีไม่มีประโยชน์ในการป้องกันโรคมะเร็งในคนทั่วไปหรือคนอ้วน เนื่องจากข้อจำกัดหลายอย่าง เช่น อายุเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง หรือขนาดวิตามินที่กินเสริม สรุปว่าในกลุ่มเสี่ยง เช่นผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง หรือผู้ป่วยโรคมะเร็ง การเสริมวิตามินดีนั้นมีประโยชน์อย่างชัดเจน ในการลดความรุนแรง ชะลอการดำเนินโรค และลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ ในคนสุขภาพดีที่มีระดับวิตามินดีต่ำ การเสริมวิตามินดีสามารถลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งได้ โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งเต้านม แต่ในชั่วโมงนี้ประชาชนสุขภาพดีทั่วไปที่ระดับวิตามินดีไม่ต่ำ เราอาจจะยังไม่สามารถสรุปได้ว่าการเสริมวิตามินดีให้สูงขึ้นอีกหน่อย จะสามารถป้องกันการเกิดมะเร็งได้เพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ เนื่องจากงานวิจัยหลายชิ้นยังให้ข้อมูลที่ขัดแย้งกัน ในกรณีนี้ท่านผู้อ่านลองพิจารณาดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะเสริมหรือไม่อย่างไร หมอไม่ฟันธงให้นะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดแชร์นะคะ